ตลอด สิบสี่ วันของการทำสงครามที่เกิดขึ้นได้เห็นกองกำลังของรัสเซียที่บุกโจมตีเข้าไปในยูเครนนะคะ และมีข้อสังเกตว่าได้เห็นตัวอักษรตัว C ปรากฏอยู่ตามอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของรัสเซีย รวมถึงตัวอักษรอื่นๆนะคะที่ถูกพูดถึงไม่ว่าจะเป็น โอ เอ็กซ์ เอ วี เกิดคำถามว่าตัวอักษรเหล่านี้มีความหมายว่าอย่างไรค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชาตรีสุวรรณวลัยกรค่ะ
หลังจากที่กองกำลังรัสเซียได้เริ่มบุกยูเครน หลายคนให้ความสนใจกับตัวอักษร Z ที่ถูกเขียนบนรถถัง ยานพาหนะ และอุปกรณ์ทางทหารของรัสเซีย นอกจาก Z แล้วยังมีตัวอักษรอื่นๆ เช่น O X A และ V มีความเชื่อแตกต่างกันออกไปถึงความหมายของตัวอักษร บ้างก็เชื่อว่าเป็นการระบุสังกัดของหน่วยรบ และป้องกันไม่ให้ยิงพลาดโดนพวกเดียวกันเอง ตัวอักษร Z ได้รับความสนใจเป็นพิเศษหลังจากที่พบเห็นบ่อยมากขึ้น เพราะไม่เพียงแต่จะปรากฏในสนามรบเท่านั้น แต่ยังถูกนำมาใช้เชิงสัญลักษณ์มากขึ้นในรัสเซีย สามารถเห็นได้ตามท้องถนน บนรถยนต์ บนป้ายของผู้ประท้วงที่สนับสนุนรัสเซีย หรือแม้กระทั่งบนป้ายโฆษณาที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารอธิบายว่าตัวอักษรที่ปรากฏบนอุปกรณ์ทางทหารของรัสเซียเหล่านี้บ่งบอกถึงตำแหน่งที่ประจำการ อย่าง Z ย่อมาจากซาปัดที่แปลว่าตะวันตกในภาษารัสเซีย ความหมายของตัวอักษร Z ถูกตีความไปอย่างมากมาย บางคนก็เชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของความรักชาติ บางคนโยงไปถึงเรื่องของเครื่องหมายสวัสดิกะเปรียบเทียบกับในยุคนาซี กระทรวงกลาโหมของรัสเซียไม่ได้ออกความเห็นเกี่ยวกับทฤษฎีต่างๆที่ถูกพูดอย่างแพร่หลาย แต่กลับโพสต์ลงบน อินสตาแกรม ว่า Z หมายถึง สปาเบียดู ที่แปลว่าเพื่อชัยชนะ และ V หมายถึงพลังแห่งความจริง ตัวอักษร Z ถูกนำมาใช้เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์มากขึ้น แสดงออกถึงความรักชาติและสนับสนุนประธานาธิบดีปูตินในการทำสงครามกับยูเครน มาเรีย บูติน่า นักการเมืองชาวรัสเซีย โพสต์คลิปวิดีโอลงบนโซเชียลมีเดีย ขณะที่เธอถอดเสื้อคลุมออกเพื่อเขียนตัวอักษร Z ลงบนเสื้อคลุม เป็นการแสดงออกถึงการสนับสนุนรัสเซีย
Работайте, братья, мы с вами навсегда.
ก่อนหน้านี้บูติน่าถูก เอฟ บี ไอ จับในข้อหาเป็นสายลับให้กับรัสเซียในระหว่างการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง ทำให้เธอเคยถูกจำคุกอยู่ในสหรัฐในปี สองพันสิบแปด และได้รับการปล่อยตัวในปีต่อมา ซึ่งปัจจุบันทำงานให้กับรัฐบาลรัสเซีย ในวงการกีฬาก็กลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก เมื่ออีวานคูเลียก นักยิมนาสติกชาวรัสเซีย สวมชุดที่มีตัวอักษร Z ที่มีลักษณะเหมือนถูกติดด้วยเทปอยู่กลางหน้าอก ขณะรับเหรียญทองแดงในการแข่งขันยิมนาสติกศิลป์ชิงแชมป์โลกประเภทบาร์คู่ที่ประเทศกาตาร์เมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งในขณะรับเหรียญ อิเลียคอฟตุน นักยิมนาสติกชาวยูเครนที่ได้รับเหรียญทองก็ยืนอยู่ข้างๆด้วยกัน ไม่ว่าความหมายที่แท้จริงของตัวอักษร Z จะเป็นอะไร ในตอนนี้ตัวอักษร Z ถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงความสนับสนุนรัสเซียในการทำสงครามเพื่อบุกยูเครนอย่างเต็มรูปแบบ ชาตรี สุวรรณวลัยกร Thai PBS รายงาน